เมคอินไทยแลนด์ คาราบาว ฟังได้ พอฟังได้ <laughs> ร้องพอฟังได้ นะ บอกตัวเอง Made in Thailand แดนดินไทยเรา เก็บกันจนเก่า เรามีแต่ของดีๆ มาตั้งแต่ก่อนสุโขทัย มาลพบุรี อยุธยา ธนบุรี ยุคสมัยนี้เป็นกทม. เมืองที่คนตกท่อ ไม่เอา อย่าไปว่าเขานะ Made in Thailand แดนไทยทำเอง จะร้องรำทำเพลง ก็รำลึกลีลาฝรั่งแอบชอบไทย แต่คนไทยไม่เห็นค่า กลัวน้อยหน้าว่าค่านิยมไม่ทันสมัย Made in Thailand แล้วใครจะรับประกันเฮ้อ ว่าฉันมันนะมีคนรับผิดชอบบ้าง Made in Thailand แฟนแฟนคงเข้าใจ ผลิตผลคนไทย ใช้เองทำเอง ตัดเย็บเสื้อผ้ากางกงกางเกง กางเกงยีนซะหน่อยแน่แล้วเอาเครื่องบินไปส่งเข้ามา คนไทยได้หน้าฝรั่งมังค่าเขาได้เงิน Made in Thailand พอแขวนตามร้านค้ามาติดป้ายติดตราว่า Made in Japan ก็ขายดิบขายดีมีราคา คุยกันได้ว่ามันมาต่างแดนทั้งทันสมัยและมาจากแมกกาซีน เขาไม่ได้หลอกเรากิน แต่เรานั้นหลอกตัวเอง เอย ขำๆนะคะ อย่าคิดมาก เป็นช่องขำๆ เพื่ออารมณ์ดีหน่อย <laughs> ที่พูดนี่กลัวเพื่อนจะเครียดนะคะ อย่าเครียดนะคะ ติดตามช่องนี้ก็มีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้ม ตลกตลกไปค่ะ